ค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ จัดเตรียมสถานที่งานวันเด็กนะคะกำลังเตรียมนั่งร้าน
ครบยังหกตัวยัง นั่งร้านครบหกชุดยัง
ยังขาดอะไรจิ๊บ
ขาดอีกคู่นึง
ดูนึง
ขาดขาดอีก
สองอันนี้หนึ่งอันนี้ตะเกียบหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งก็ ขาสองตะเกียบหนึ่ง ข้างบนหนึ่ง
มาเอาตัวนั้นมา เราอย่ามาใกล้นะลูกอย่ามาใกล้นะขาตะเกียบ
เว้นเว้น เว้นที่
เราอย่ามาใกล้น นะคะ จะมาลุงป้าลุงป้าเท่านี้น่ะ ไปรอรับขนมพรุ่งนี้เราน่ะ
ใส่เสื้อ ไหนดูมีบุญนอนหลับไปยังไปดูมีบุญ อ๋อนอนนอน
เอาของเองเลยอย่าไปชัก
ได้บ่
ใครชักเขา
เอาเอาเอาจอดทางนี้แทงสาว ไปไป
ไปดูมีบุญดิ
เออไปดิ้นอยู่ฮันแหละลูกดิ้นก็มีบุญนั่นล่ะ เออดิ้นกับมีบุญนั่นแหละ
ทำไมใส่เสื้อเหมือนกันวันเนี้ย
วันนี้วันศุกร์ วันนี้วันศุกร์เลย
ไม่ว่าป้าใหญ่ ตรงกระเถิบมาทางนี้
ใส่ผ้าใหญ่น่ะสวย ใส่ทำใส่ผ้าใหญ่สวย
ผู้ใดไป ในบาทพระใหม่ของเจ้า
ว่าอย่าชีกับปฏิบัติ
คือว่าเขาคนบาทให้แน่
ไม่ได้เข้าวัดเลยลุงไปใส่ตามทาง
บ่ได้เข้าวัด ดักใจอยู่ทางโค้งพอดีไปหอดพระมาหอดทางโค้งน่ะ โค้งมองสามแยกไอซี่แยกสองสี่หั่น
คือว่าเขาไปทรงพระกัน
ใส่บาตรแล้วก็แล้วไป
ได้ คือว่าได้แปดนาทีเลยครับวันมาน่ะ
ใส่บาตรแล้วก็มาเลยเหรอเนาะ
มีเช็คคนเดียวที่ถ่าย น้องกันไลฟ์สด
โอ้ไล่สดวิทยาก็ถ่าย
เอา แต่นี่แหม ไอ้เอียงก่อไอ้ ยายที่แต่ฟ้าไม่เห็นได้กินให้เด็กหน่อยดิ
เฮ้ยแม่นบ่เนาะ
แม่น
อืม
เฮ้ยเบาดีนะสู
แม่นบ่ยายที่ มื้อมื้อเช้าแล้วตื่นสวยแล้วบ่ได้เห็นน้ำกินไว้
อืม
เมื่อวานนี้ตื่นแต่เช้าโห
ตั้งหนึ่งเข่ากันอยู่บ่ท่านพระอยู่มื้อเช้านี่
ท่านบุญวิทย์ ท่านบุญวิทย์
มามาตั้งมาตั้งนั่งร้าน
เดี๋ยว
พรุ่งนี้เราจะพรุ่งนี้เราจะไปแต่
ซอยกันเลยเนาะ
เดี๋ยวไปถ่ายตอนนั้น
เช้า
เฮ็ดได้กินเฮ็ดได้กินไว้เลยเฮาค่อยจะได้ไปวัดพร้อม
เนี่ยไงเดี๋ยวมาว่าจะต้องพูดอย่างเช้าเที่ยวเนี่ยจะบอก
บอกดาด้าเลยเด้อ
เออบ่ว่าเหรอ
จะว่า
มามามาช่วยจับมา วางไปขากล้อง เอา background
กาวแบ็คกราว
เอาตะเกียบมาครับ
เฮ็ด
ตะเกียบป้าในบ้านตะเกียบ
มีเส้นเล็กก็เส้นใหญ่
โอ้ได้อยู่ดอก background ได้อยู่
มา เอาอันนี้
หัดเฮ็ดปัญญามนะไก่คอยพักผ่อนสุดเจ้าคอยสอนสุดเจ้าเป็นเบิดสุดเจ้าก็เฮ็ดเองบัดนี้นะ
จ้า
เออ สอนแล้วถ่ายทอดวรยุทธ์ให้แล้วคอยสิได้พักผ่อน
ท่านได้ประกอบแล้วโยเอาขอต่อมาใส่แล้ว
ใส่ไว้หมดแล้วเนาะ
ใส่รถใส่รถเอาใส่ใส่ซอยกันซอยกันความมันคัดละเออ
ขาตึงมาตั้งในคืนเจ้า โตไปแล้ว ขาเลิกไว้
เออ
เจ้าเจ้าเอาที่ก่อน
เอาตัวนั้น
เอาตัวนั้นมากางก่อน
ก็เห็นปูเอามากก็เอามาแล้วเนาะ
โบแมนต้องเอาขาก่อน
เอาขาก่อน
ผู้ใดสิแข่งเรื่องบัดนี้ต่อเรื่องนู้นบัดนี้
เอานี่ก่อนเลย
ไอ้ ผู้ใดบ่ได้ผู้ใดบ่อยากความสูงไปปูขึ้นไป
มา นี่อันนี้
โอ้
มันสีสั้นละเจ้าละขึ้นไป
อ้าวลูกแล้วไปโอ้โ
ถ้าเจ้าก็ยังสิตกอยู่
เอาก็สอนให้เป็นเนาะ
ห
ถ้าเจ้าก็ยังสิตกอยู่นะ เจ้ายังสิไปขึ้นไป
อย่าแล้ว อย่าเด้อ
เออ
เฮ้ยผู้หญิงมันขึ้นอยู่หน้าสวยไม่งาม
ไป มันมันไม่เหมาะ
ไอ้
เออ
มันไม่เหมาะ
มันดูดีไว้ก่อน
เออ
ผู้ชายขึ้นอยู่แล้วนะ
ป้าไทยบ้านมีเหตุผลนะ
ต้องมองดูงาม
เออ
จะไปเห็นที่ค่อยเกือบ
เกือบตกเพื่อนแบบนี้
มาเจ้ย มาเจี๊ยบมา
สวัสดีครับ
ของย่าบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใส่อยู่
อ้าวก็มีรักเลยหลานเอ้ย
เอาเห็ดยำเห็ด เร็วพาเล็กพาแล้ว
ครับโทรศั พท์
เออ
อันนี้ได้จะเกินแล้ว
ทันตัว ทันแล้ว
เดี๋ยวคอยเสียบก่อนแม่ละเจ้าจะเฝ้าเสียบไหม เฮ้ยกูจะคองได้ดึงเอาดึงป่ะนี่ ก็อยู่ใต้ได้ดึงได้เนาะ เดี๋ยวตะเกียบมาก่อน
ตะเกียบก่อน บอกว่าตะเกียบก่อน
พอแล้ว เหลือ
เกินแล้ว
เดี๋ยวแล้วจะไปจุดแล้ว
เอ๊ะ
โอ้ย
พอแล้วแต่นี้มันได้มากนั้นแล้วมันได้โก้กับ เอามะพร้าวแล้วพอแล้วเอาทำนั้นละ เออ มะพร้าว นี่นี่นี่ไม่ต้องมาหรอกลูกเอามาสองแท่งสามแท่งแล้ว เออเอาเท่านั้นละโค้ยโค้ยก็ได้แล้วซื้ออยู่ตรงนี้ซื้อมาจากบ้าน มันได้สักอย่างแล้วสามมันฮอดเก้าวันนะ
ไม่ใหญ่แน่นะวิ
เจ็ด
ในที่สุดเราก็มาทันพอดีนะคะ
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดอย่างเจ็ดอย่างค่อยซื้อมาเจ็ด
โอ้โหนี่คือการ
อันนี้เหลือ
ขึ้นนั่งร้าน
บอกแกที่
จ้ะ
เหลือเอาไปเก็บที่เดิม
นี่คือการทำนั่งร้านเพื่อที่จะติดป้ายนะ
ถวายเพศ
เพราะว่าพรุ่งนี้เนาะ
งานวันเด็กนะฮะ
แม่ก็ไปแล้วแบ่งไว้
โอ้โห
พรุ่งนี้คงจะ
แล้ว
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
มันสิเฮ็ดใหม่ๆไปถวายก็พอ
ใหญ่แล้วเด็กๆก็คงจะมาเต็มลานเนาะ
โอ้
หายพ่อเราอยู่
งานไม่ใหญ่แน่นะ เดี๋ยวเราจะรอดูตอนที่เอาป้ายขึ้นฮะเราจะสวยงามกันเลยทีเดียว
เจ้าข้านเดี๋ยวเขาจะเห็นงานง่ายง่าย
อืม
บอกง่ายง่ายเถียงพร้อม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนะทุกคนเดี๋ยวรอเอาป้ายขึ้นก่อน
บอกกัน บอกถ้าบ่เศร้าแบบว่าพักกะเพราไว้เด้อสิไปถวายเพศพระ
เมื่อกี้ป้ายเล็กนะมันดูแล้วมัน
แม่เขาแจ้งไว้แล้วเอาแม่เขาก็
มันไม่เหมาะสม
มันไม่เหมาะสม
แม่เขาเขาสิไป
กับองค์ปู่องค์ใหญ่
<laughs>
เราต้องเอาใหญ่ๆไว้
เอาใหญ่ๆ
ไปใหญ่ๆเราไปดูตรงกลางเลย
ไป ด้านหน้า
เถียงเด้อ
ใหญ่ๆใหญ่ๆ
แม่เรามาชวนแม่เขาเขาสิไปเฮ็ดบุญ
นี่บุญของเฮา
นี่นะคะเราก็
มาเติมเพลงเฮาเนี่ยเว้ย
ต่อขึ้นนะคะสองชั้นนะเราก็จะติด
เดี๋ยวรอใส่ป้าย
ยากสาย
ป้าย
ก่อนนะคะ
ถูก
นะคะ
เอฟ ซี
ก็คิด
จุ่มกันอยู่หุ่นอ่ะ
เมื่อกี้ก็
เรารอตรง
บ่าวบ้านนา
เอามา
นี้เดี๋ยวเราจะ
พาสวลุย
มา
ดับก่อน
นะคะ
ไปไปคุณไปปีนปีน
คิดว่า
เดี๋ยวเชือกยาก
งานเล็กๆนะคะ เล็กๆคือหมู
มาเฮ็ดเวียกโอ้ยแต่อยากเวียกนี่เด้นี่เด้
จะขึ้นป้ายแล้ว
ว้าย
อันผู้นั้นคนน่ะใส่ขยันเนาะหัวหน้าใหญ่มากเลยขยันพี่
พวกพวกดึงเลย แต่ละคน
ที่น่าใช้สว
นี่นี่เชือกฟางใส่ก่อน
ป้ายป้ายมาแล้วป้ายมาแล้ว
เอาเชือกฟางมัดใส่ก่อน
จะยกป้ายแล้วทุกคน
เอาเชือกฟาง เชือกฟางไง
ป้ายจะยกป้ายกัน
ฟางวางข้างบน
มีกำลังการ์ตูนเป็นผู้ชายดิฉันเนาะ
ของเล็กๆค่อยไปทำหรอกค่อยเล่นค่อยเล่นแต่ของใหญ่ๆ
เนี่ยหาตะเวียกขยันนะครับหาเวียกเลย
สองวันนี้หมด
จะน้อยเนี่ยก็ได้ครบ คนละแปดนาทีก็จะไปไปไปมันอีกละท้อพ่อนี่
ข้างบนก่อนก็มีอยู่ข้างบนมัดข้างบนก่อนเลย นี่
แล้วเราไม่ใช่รอกลาง
นี่เอามาลอดข้างบนก่อน
เอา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 สู้หู้เอาเอาห้อยไว้สู้หู้เลย
ตัดมาตัดมา
ตัดเงี้ยๆได้พับเครื่องซี่มันสิได้สอด
ตัดโลตัดซ้ำนะ
แล้วก็ดึงยังซี่
ไป
เห็นไหม
มันยาวไป
ตัดเงี้ยๆแล้วสอดดึงซี่
อันเดมันก็ตก
โอเค
เข้าใจแล้ว
เขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว
เขาเจอแล้วไป
เออเขาเจอแล้ว
ไปไป
โอ้ยเง่าเจ้าเดี๋ยวทำนั่นน่ะย่าแม่เอ้ย จะแม่นกี่แพงแล้วนั่นน่ะนะเนี่ยว่าเป็นตะแพงตะแพงเอานี่
ทุกรูบ่ เอาทุกรู
ใส่ใส่ทางเทิง
ตัด
นี่นี่เอามาข้างบนก่อน
ใส่ทางเทิง
ย่าข้างบนนี่ไม่ได้ชักรูเลยเนี่ยมีตั้งหลายรูหนึ่งรูสองรูสามรูสี่รู
อ้าวเอาไปเอาไปเอาไหลลูกเอาไปเอาไปเอาไป
ห้ารู
เอาไปเอาไปโอ้ยอ่ะ
ย่าลูกไอ้ตี
เนี่ยลูกเอ้ย
เวลานั้นเราจะได้กางออกมัด
จะเอากี่ลูก
เอากี่รู
มัดอ้อมเสา
มารู้รู้
อ่ะเนี่ยลูกเอ้ยไป มาอีก
ไป
สอง
เดิน
สองบอก
นี่
ยังยัง
มัดแบบนี้ไขว้แบบนี้
เหลืออีกสองลูก เอามาอีกเส้นหนึ่ง
โอ้โห
พ่อแล้วบอก พ่อแล้วบอก พ่อแล้วบอกจิ๊บ
อ่ะ
จำปาดง
อีกอันนึงอีกอันนึงนี่
ย่างย่างย่าง
อันนึง ไม่รู้นะว่ารูเยอะ
โอ้ย
ได้แล้วยังลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออันนั้นน่ะเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดเฮ็ดเออนั่นนั่นนั่น
เออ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 เอ๊ะเอ๊ะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ลุดเลย
ตอนแรกไม่ใช่แบบนี้
ปุ๊ปุ๊ปุ๊เลยปุ๊ทำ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 
ตอนแรกเราเป็นผู้จัดการ มามาตอนนี้ทำเลยเหรอ
ไปเฮ้ย
เอาไปเดี๋ยวเร็วกระดาษ
เดี๋ยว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 อันนี้สันพอด
ไปไปมันสั่นเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหม ไป
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
เจ้าเสียวหัวกันหนึ่งขั้นกัน
เอา